สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนนะคะเด้อมื้อนี้เข้าป่าอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้มายางมายาง อันนี้สิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้บ่แม่นกระเทียมป่าเด้อค่ะเด้ออันนี้บ่แม่นเด้อค่ะอันนี้จะเป็นดอกไม้เป็นพิษนะคะ ว่าเหียแต่เด่นดอกค่ะ
Lill, liljekonvalj. Här.
Liljekonvalj
Här. Här kommer,
เขากำลังออกดอกเด้อค่ะ
här kommer blomman själva.
อันนี้กำลังออกดอก
De är vita. Klock, vita klockor.
ออกสีขาวนะคะแต่อันนี้เพิ่นยังดอกตูมอยู่ เนาะ
Och sen har de gråa fötter. Ser ni det?
อืม
Det är en bra, också ett bra kännetecken.
จะเป็นขา สีน้ำตาลนะคะเป็นขาสีน้ำตาลนี่จะบ่แม่นกระเทียมป่าเด้อค่ะ เด้อ
Ramslöken har ju vita fötter.
แล้วก็ใบเขาจะบ่คือกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาความแตกต่างมาให้ดูนะคะ อันนี้กินไม่ได้เด้อ เดี๋ยวจะพาเดินนะคะ เดี๋ยวพาเดิน <coughs> บรรยากาศ
Har du någon tröja?
ยาฮอยักษ์
Ja, bra.
มาฟังบรรยากาศ <coughs> อันนี้ก็กินได้นะคะ Här också de kan äta.
Mm, just det. Här ska vi gå. Lilla slottsrundan.
นี่นะคะเราจะไป
Den där.
เราจะเดินสายสีส้มด้วยค่ะเด้อ Rundan บอยไอศกรีม
Mm, lilla slottsrundan.
ลินฮอแอลคือลิน
Ja, precis.
ลินลาสลอต
Det finns stora och slottsrundan också här.
อันนี้แอลแล้วก็คือลินลานะคะ ลินลาสตุ Runda
Mm.
อันนี้คือใหญ่ อันนี้คือสตู แต่เราจะไปทางนี้ เพราะว่าเราไปตรงตรงสตูใหญ่แล้ว แล้วก็จะมาตรงเล็กๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง พาเขาป่า
Mm. Ja, maskarna har varit uppe.
ฝนตก <laughs> ธรรมชาติของไอ้ ไส้เดือนนะคะเนาะไส้เดือน แต่บ่ใหญ่คือบ้านเฮาดอกนะคะหมองเพิ่น
Nu har eh, boken börjat.
ใบไม้ออกแล้วบรรยากาศก็ดีนะ วันนี้มาเบาๆพาเดินออกกำลังกายนะคะ Här uppeก็วีซาดม เพิ่นก็สิเกิดเป็นป่าคือป่ากระเทียมเด้อค่ะ แต่ไม่ใช่กระเทียมนะคะ แต่เพิ่นก็สิออกเป็นป่าใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่กำลังออกดอกนะคะ Här blommor kommer.
Just det.
อันดอกไม้แล้วสิเอาให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ เขาก็สิเป็นป่าใหญ่คือป่ากระเทียมนะคะ แต่ไม่ใช่กระเทียมนะคะ
Där uppe har du lite knoppar.
อืม แต่บ่แม่นกระเทียมเด้อค่ะ เห็นแรกๆก็นึกว่ากระเทียมเสร็จแล้ว แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นดอกไม้นะคะ มีพิษเด้อ
Här är man ser hur det ser ut. Blom, själva.
อันนี้ดอกไม้เขาจะเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ดอกไม้เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ
Mm. Den du. Den är grejer.
เด็ดตะกำมัน
Den är gammal. Nästan, nästan äldre än mig tror jag. Lite äldre än mig.
อ๋อ <coughs> เถาก็สันอีกก็สันพอปะคนละอุปไปดูข้างบนนะคะ
Ja.
เป็นสามแฉก
Ja, fyra, femhundra år gammal.
สี่ร้อยห้าร้อยปีนะคะ นี่ป่าสวย <coughs> ป่าเห็ดด้วยค่ะเด้อสว่ามเด่นหน่อยสว่ามสกุป
Ja.
เดินป่าฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะ พี่น้องเนาะ ถ้ามากับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลนี่เด้อค่ะเด้อสกลกลับไปหาพี่น้องสาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อโอ้ยคือถอดรูบีเด้ มาย่างปลาจังสิ เดี๋ยวให้อากาศดีๆเดี๋ยวสิพาพาปั่นจักรยาน ช่วงนี้ยังไม่น่าอยากปั่น อืม โฟกัน ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เสียงนก ช่วงหน้าร้อนนกก็มา ช่วงหน้าหนาวเขาก็ไป
Finken sitter där uppe.
อืม
Nu flög den.
อันนี้ผักกูดกินไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเฟิร์น เฟิร์น เฟิร์นบ่เฟิร์นประมาณนี้เนาะ อันนี้จะกินไม่ได้นะคะ Kan inte äta
De är fina.
อ๋อ
Jättefina.
สวยแต่ว่ากินไม่ได้ อันนี้เป็นเฟิร์นนะคะเนาะที่เพิ่นเอิ้นกัน ถ้าอันออกชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เสียงบ่อันนั้น ห้องบ่มีดอกเด้อค่ะ ที่จะมีผักกูดแบบกินได้เด้อค่ะ <coughs> แต่ขนาดกระเทียมปลายังไปตามล่าตั้งกวางตั้งไกล ขับไปตั้ง ชั่วโมงสองชั่วโมงก็พากันไปเว้ยสะเดากำลังป่งตัวนี่ อัสคอมมาโนแอสกิง
Ja.
อันนี้คือใบอันสะเดาเด้อค่ะเด้อกำลังป่ง
Ja, fina.
จะดกไหมเนาะปีนี้ อ๋อ Hoppas
Ja, visst. Det ser jättebra ut.
Hoppas det bra หวังว่าปีนี้คงจะดีเนาะ
Kolla. Här har du en.
Vi hemma också kommer mycket
Ja, just det. Här kan du. Ja, precis. Bra.
ปีนี้สิเป็นจังไดเนาะปีนี้ ค่ะพี่น้อง หวังว่าปีนี้คงจะดกนะคะ เดินออกมาถนนนิดหน่อยนะคะ ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง <coughs> เราก็จะเข้าป่าตรงนี้ อุ้ย mycket blueberries บัวแบบัวแบสกุก
Ja,
ปาดป่าบลูเบอรี่
verkligen.
อุ้ยคนละ Bra växa
Ja, det ser jättebra ut.
ปา ด i år นี่นะคะ ปีนี้ มารอลูกกัน รอลุ้นกันค่ะ ถ้าไม่หนาว Om det ingen kall komma เนาะ de det bra
Ja, visst.
ถ้าหน้าหนาวไม่กลับมาอีกนะคะ พี่น้อง โอ้โห ปีนี้ดกมากๆ ดกมากๆ ปีนี้ ดอกของบลูเบอร์รี่นะคะ ดอกของบัวแบ อู้แม่นหมดเลย อู้ปีนี้ สาธุหนาวอย่ามาอีกเด้อ แม่นหมดเลยสองข้างทาง อู้อู้แฮะ คนละ ปาดหัวใหญ่หัวขวานข่อย อู้ปีนี้ละจะรับออเดอร์คักๆ ยอดสนก็กินได้นะคะนี่ เอาไปใส่ต้มนะคะแล้วใส่ต้มใส่ต้มส้ม เอายอดอันนี้ของเขาเด้อค่ะ มันสิเปรี้ยวๆคือยอดมะขามมันเท่านะคะ เอาไปใส่ต้มส้มต้มยำ ได้เลยค่ะนี่กินได้นะคะนี่ยอดยอดเพิ่นกินได้นะคะ Första gång ค่ะ Första svamp
Ja, mörkla.
Stenmurkla เห็ดดอกแรกค่ะ แต่ว่า พวกไอ้นั่นสัตว์มากินแล้วเนาะ
I alla fall så.
ทากมากินแล้วนะคะ ตัวทาก
Kul.
แต่กินไม่ได้นะคะ เห็ดตัวเนี้ย เห็ดตัวนี้กินไม่ได้ Hittar du?
En stor humla. Den ett bo att lägga, lägga äggen i.
ไปเร็วจังเลย ฟุดแท้
Mm.
ตรงที่ตั้งแคมป์นะคะ แคมปิ้ง สนอพี่คอมคอมแคมปิ้งเนาะ ให้เช่าเช่าตั้งรายปี เออ de betalar per år eller per månad? Per år.
Ja, jag vet inte. Du kan nog välja vad du, om du ska bo länge.
อื ม
Bor du kort så betalar du.
ได้นะคะ ถ้าจะเลือกอยู่เป็นเดือนหรือว่าเป็นปีเนาะ แต่เป็นว่าตั้งไว้สิเพิ่นก็ตั้งไว้ตลอดทั้งฤดูเลยนะคะพี่น้องนี่
De är här, de bor här år efter år efter år.
อ๋อ จอดไว้สิเป็นปีแล้วนะคะนี่เขาจอดกันมากันทุกปีทุกปีช่วงหน้าร้อนนะคะ วิวข้างล่าง ข้างบนจากข้างล่างสวย พวกเราอยู่ข้างบนนะคะ บรรยากาศดีดี
Har du sett den där tallen?
อืม
Det är en gammal en.
อันนี้ไม่ใช่ดอกกระเทียม
Mycket sol och sådär.